โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มา Death Rails กันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ map บ้าง วันนี้เราก็จะมาขี่รถไฟกันนะ โดยภารกิจวันนี้ก็คือห้ามตายนะทุกคน นี่ผมเหลือ quest อะไรวะ quest ห้ามตายนะ โอเค โอเคเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยชิป โอ้ย กำลังพิมพ์เลย <laughs> เรามีนางหงีนะคอยเตะซอมบี้ให้ อันนี้ General Shop General Shop อ่ะ ให้คนมีปืนนำเลย เอ็งนำเลยน้อง เฮ้ยข้างหน้ามีโจรหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ย โอเค เอาไฟมาก่อนเลย มีแค่นี้เหรอ ใครมันยิงมาวะ มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง หรือเปล่า เราต้องวนด่วน มีตัวเดียวอุ้ยแต่ของดีเลยนะเนี่ย อ่านมาอ่านมา โอเค เอ้า อ๋อ ซอมบี้เข้าได้นะแบบนี้ โอ้เรียบร้อยเก เจอเกครับจังหวะนี้เกนอนตายอยู่ โอ้เยอะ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  ชุบไม่ได้ว่ะ โอเคเราหยิบเขาขึ้นมาได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน โอเคเราชุบเขา โอเคเรียบร้อย มองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ โอ้ยคอมโบกันจัดอะแก ว้าย เรียบร้อย ไม่น่าหน้าเงินเลยกูโอ้โหแตกหมดตี้ปะเนี่ย ขอไปดูลาดราวหน่อยสิ <laughs> หมดตี้ปะเนี่ย โอเคแตกสาม เก็บของก่อน แถวนี้มันเถื่อนนะทุกคน เราต้องใจเย็นไว้ แถวนี้แม่งเถื่อนไปดีกว่า เราไม่ควรมาใกล้แถวนี้ เฮ้ยมีตะเกียงว่ะ มีไฟอีกแล้ว มีขวานนะไว้จามหน้า อันนี้ทิ้งไป โอเค โอเค เชี่ยไม่มีตังค์เอ้ยมีไอ้รูปปั้นทองนี่หว่า โอ้โหยเสีย งั้นไม่ต้องเอาแล้วเสีย ขอนี้ละกัน อันนี้ด้วย อ้าวเก็บไม่ได้อ๋อเนี่ย เก็บเลย โอเคต่อไปกระสุน พร้อมพร้อม อุ้ยตอนเช้ามันยังมาอีกเหรอ เอ้าเฮ้ยยาหาย โอ้ไปแล้วสินะ อุ้ยอุ้ย น้องมาไงเนี่ย <laughs> มาไงเนี่ย เล่นท่ายากอ่ะ น่าจะ โดน อุ้ยโจรโจร โจรโจรโจร โอเคเรายิงโจร ไม่โจรมันยิงเรานี่หว่าเราไม่ได้ยิงเลย ซับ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  มาดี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 เก็บหมดผมเก็บหมดไง ว้ายรอดโว้ย รอดโว้ย อย่าเข้ามา อย่า เฮ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตาย ขับดีรออะไร ไปไปน้องสวยอายมันเข้ามา ยิงยิงไง ยิง เอ้ยเอ้ยมามามา มาอะไรทำไมมาอยู่นี่อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โห เครียดเลยอ่ะ ดูดิอะไรบ้าง What the fuck เมื่อไหร่จะถึง Help me ดูน้องเขามองหน้าผมดิ นี่เดี๋ยวผมกาดยิงโชว์เดี๋ยวมันมีสองปุ่มอ่ะผมต้องเล็งปุ่มไหน เฮ้ยโดนด้วยเหรอหรือว่าน้องยิงโอ้โหเห็นแต่หัวน้องอะดิดู อ๋อ อ๋อปุ่มนี้เหรอ เฮ้ยน้องเขาให้ เขาเรียกว่า silver สวยสวย นี่คืนฟ้าผ่า ผมมีอะไรโอ้ยโอ้ย สับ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  สับ กิน snake oil เลย ไม่รอแล้วไป วิ่งแบบพี่ตูน มาเต็มเลย นี่ยิงยิงยิง ก็แหลกหน่อยนะยิงไม่ค่อยได้ อุ้ยไอ้บึกไอ้บึกไอ้บึกเนี่ยไอ้บึก โอ้ยปราสาทว่ะ ดูแลไอ้บึกมาไง นี่บ้านนายใช่ไหมไอ้บึก ยิงยิงยิง แล้วก็นี่ สี่อันเลยนี่รถไฟเราต้องเท่ ผมยอมลงทุน กระสุนเราพอแล้วโอเค เราไปติดเลยดีกว่า แปะ โอเค โอเคนั่งที่ประจำ นี่ทุกคนบรรยากาศในรถผม ผมตกแต่งเองนะหมดนี่เลยเป็นไง ตบมือดีรออะไร ตบมือตบมือ โอเคเราไปกันต่อดีกว่า อุ้ยเก็บไว้นี่ไปขาย อุ้ยของดีนะเนี่ย โอเคนี่เกาะชิ้นแรกผมนะ ไม่น่ามีอะไรละไปเราไปกันต่อ เรามาถึงเกินครึ่งทางแล้วปะ มันมี 70,000 เมตรหรือ 80,000 วะลืมไปละ ดูเหมือนรถจะหนักมากโอ้โหดูดิโคตรอืดอะ ไม่ได้หนักเพราะไอของตกแต่งนะหนักเพราะไอนางงีอยู่บนรถเนี่ย มันอ้วนนะทุกคนนางงีอ้วน ผมมองอะไรไม่เห็นเลยนะแล้วให้ผมขับชิปละ อย่าเพิ่งลง เต็มเลยนั่นน่ะ โอ้โห หมู่บ้านใหญ่ซะด้วย เฮ้ยไอ้แบงค์อยู่นั่น เฮ้ย ดูดิ612เก็บนี้ไปดีกว่า ขอ silver แล้วกัน ทุกคนทำไมไอ้นี่มันดำอ่ะดูดิ อุ้ยไอ้นี่มันมีของนะทุกคนเก็บไปดีกว่า มีของไว้ตัวนี้ นี่นายได้รับสิทธิ์เข้าบ้านเกาะเราเลยนะไป นี่บ้านเกาะเรา แม่งขึ้นยาก นี่ ไอ้นี่ขึ้นทางนี้นะเพื่อน เฮ้แล้วนายนั่งไหนนายนั่งนี่ปะ ส่วนเราก็ไปนั่ง เฮ้ยน้องดำน้องดำ น้องดำผมจะตกไปแล้วนะ เอ้าน้องดำ ไปซะแล้วน้องดำเรา เก็บไว้ซื้อก่อนดีกว่าห้ามใจห้ามใจห้ามใจตัวเองไว้ เดี๋ยวรถจะขยับไม่ได้ละ นิดหน่อยก็ได้เนาะ ทำเป็นเล่นนิดหน่อยก็ได้ โอเคครับนิดหน่อยนิดหน่อย โอเคนี่ รอด้วยรอด้วยรอด้วย โอเคซื้อมา4 อันก่อน ผมขอดันน้องเขาเข้าไปดีกว่า ซอมบี้น่าจะกัดไม่ได้เอารอน่าจะยิงไม่โดนนะ หรือว่ามันกัดทะลุวะ ลองนั่ง นั่งไม่ได้เฮ้ย เก้าอี้ปลอมปะเนี่ย เอา โอเคนั่งน้อง นั่งเลยน้อง อ๋อลืม ชิป เฮ้ยทำไงดีทุกคน เขาจะรู้ไหมว่าผมเอ้ยเขาจะรู้ไหมว่า เขาไม่ได้มานั่งเองแต่ผมดันไป เขาจะรู้ไหมเนี่ย น้ำมันก็เยอะอยู่หรือเราจะเดินไปอ่ะโอ้โหแต่ 9,000 เมตรก็เยอะอยู่นะ อ้าวอ้าวพิมพ์ไปก่อนอ้าวอ้าวทำไงดีอ่ะคน AFK ขับรถ ชิปหายแล้ว AFK เปล่า ถอยมาถอยมา <laughs> จุดระเบิด ผมรับผิดชอบเอง อ้าว ไม่นะขอโทษ โอเคชุบชุบ ไปไป โอเคเราไปบู๊ส่วนไอ้นางงีก็ยืนข้างนอกนี่แหละ เนี่ยแผนสำรองผมระเบิดใช้ไปละ ดีนะซื้อมา รับผิดชอบ อุ้ย ปืนอ่ะปืนหาย เอาไงดี ไม่มีใครบอกจอดเลยเหรอ ผมพิมพ์ไม่ได้ ยิง แตกแตก เคสวยมีม้า แบบน้องเขาแบบกำลังตกอยู่ในวิการลำบากใช่ไหมผมขี่อัศวินม้าขาวไงผมไปช่วยเออ
A few moments later.
เฮ้ยนี่ไงรถไฟเราอุ้ยคิดถึงจริงๆเลย พี่อะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ย อะไรบ้างวะน่ะ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน อุ้ยโดนโดนโดน กิน โดบโดบแล้ววิ่ง ไม่กดฮิวแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ กดฮิวเลย กดฮิว40วิท้าย น้อง สบายดีไหม ลงไง ไม่น่ามาเลยวะ อุ้ยซอมบี้ขอโทษน้องขอโทษ <laughs> ขอโทษเอ้ยสวย
มึงเป็นส้นตีนอะไร
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากตัวฝากไว้เท่านี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ปวดแขน โอเคไปก่อนนะครับผม